สวัสดีครับวันนี้ก็พากันมาอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าครับ เก็บเห็ดมาได้ไหมเห็ดเหลืองครับ
มันโอเค
ใส่ก็มาแล้วเท่าแล้วนี่จนเปื่อยเลยเอาเขียดโอ้เปื่อยเลยได้ห้องเอาอยู่บ่
เชฟ
ดี
เป็นตุกแน่นี่กินได้อยู่ อืมได้เปรี้ยว
ได้อยู่มันเปอร์เซ็นต์
คนนั้นเลย เด็ดตีนคนนั้นเลยเด็ด
โอ้ยเมื่อจากเด็ดตัวมันเด็กพูดทางในป่ะเด็ดตีนออกบ่
อืมไม่ก็จะบริษัทเนาะ
อืมยากเนาะ
มันไม่เคยสิเก็บ
เก็บรถมันก็เก็บฝั่งนี้ซอยอีก
มันก็ทำไม่ได้เลย ไม่ได้เก็บนั่นอีก
เห็ดเหลืองครับเห็ดเหลืองน้อยออกตำลังเขาเนาะเห็ดเหลืองเนี่ยเนาะ
อืม
ออกตำลังพวกเห็ดอันนั้นพวกเห็ดไอ้พวกเห็ดดินเนาะ
บางคนก็จะได้เป็นหมู่บางอย่างเลย
น้อย น้อยแท้ๆเนาะ
แล้วมันใครจะเฮ็ดพวกอันไก่อยู่ดอกหวะ
<laughs> เห็ดพวกไก่น้อยแห่งน้อยกว่านี้บ่
เออ
ในเงาหินนะนี่บ่เอาแล้วไหม
เออ
เหลืองอลามออกข้างในมากี่หิน
ก็จะมีมันเป็นมันมีอะไรมันเนาะ
อืม
มันออกในขี้หินนะเจ๊มันออกในดิน
นี่นะนี่นี่ออกในมากี่หินเนี่ยดิ
ขี้หินไม่มีดินค่ะเลย
เราถึงเขียง
ขี้หินไม่มีดินมันไปตื้นแล้ว
ออกในหินครับตัวนี้แต่ว่ามันถึกฝนมันก็จะเปื่อยนะ
พอดีเก็บใช่ไหมคะ
แม่นบ่
อืมมันร้านมันยังแข็ง
ตัวเปื่อยก็เปื่อยได้
นะ
นี่
ที่มันเปื่อยเพราะว่ามันบานจัดแล้วเนาะที่นี้ยุงกัดเกมคือขั้นค่ะ
ยุงอยากหลายเด้อ เก็บไปเอา เก็บเอานะมา บอกไว้มือส้มแต่เดียว
แล้วสมนี้ก็แล้วเลย มันจึงบ่ได้อันนั้นหลายเทื่อ เฮ็ดมันจึงบ่อันนั้น โอเคคักแล้วทีนี้ เวลาเราก็ซ่อมกันเลย ตุ้ย
แม่นบ่
อืม น่าจะยัง
ไป
ยังเอาสิเอามันไปเฮ็ด ฟังผิดกันยัง
เท่าแล้ว หึ
ฟังผิดกันยัง
ยังบ่
เออ
นั่นไหม
เดี๋ยว
ยุงก็กัดพอยุง
มันก็เริ่มถือขั้นขนาดนี้
นั่นไหม ฝนตกห้ามมาเลยจะเปื่อย
อืม มันก็ส้มไปเลย
หมูหนึ่งครับหมูน้อยวางเนี่ย เราเบิ่งมีอีกอยู่บ่
อืมเราจะเลาะหาอีกดิคนมีอีก
นะตามคันคู่นี่ก็น่าเสียออกนะ
อืมตามต้นผู้ตามอย่างแหละ ตามต้นหมดต้นไม้ ถ้าไหนได้บ่มีบะ
บ่มีเอ้า เห็ดเหลืองไป
อืม มันเขาบอกขามนำ
มาทางพี่บ่เนี่ย มีอยู่นี่มาเท่าแล้วเนี่ย เปื่อยแล้ว
แค่ที่คุณเห็นนี่แหละ
ก็บอกแล้วเนาะ
แม่นบ่
ได้บางตีนเพิ่น
ใช่ไหม อืม
เท่าแล้วไปมาสิ
โอ้สำคัญนี้ ก็ได้
มือจะออกฮ้อนเบิด ยุงหลาย ฝนตก ใส่ครับ เห็ดก็เลยเปื่อย พอได้กินอยู่เห็ดบ้านเฮาก็ได้ ห้องห้องมาพี่มาพี่ นี่ครับพออีกหมู่นึงแล้วครับ หมู่นี้ก็ใหญ่เติบอยู่ครับแต่ว่าจะ บานครับเริ่มบานเท่าแล้ว เหลืองอลามเลยครับ ทั่วหมดเลย เหลืองน้อย มาหน่อยไหม ผีเนี่ยนะ สิเลาะไปทางนี้นะ โอ้ยเอา จนสิเปื่อยหมดเลยในเท่าเลยนี่ออกหลายมือแล้วนี่ มือสองมือแล้วนี่ นี่มาเอานี่ โตสิเอาบ่ได้ก็มีนี่มันเท่าแหง
คือคนเลย
อืม นี่เด้ ตัวนี้ได้อยู่บ่นี่ เปื่อยแห้งแล้ว
ได้นะ
เปื่อยแล้ว
มันไม่ได้เปื่อยแห้งจะเปื่อยแล้วมันจะยุบมันก็จะแห้งเลย นี่มัน แน่นเลย ตุ้ย
เห็ดเหลือง
มันแม้แต่เราก็ได้เป็นหมูบางอย่าง
เก็บเดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งมีอีกอยู่ เดี๋ยวเราหาเลาะเบิ่งทางครับ ก็ บ้านเฮาก็แบบนี้แหละครับเห็ดพอได้กินครับ โอ้โหอยู่ในมีอีกหมู่นึงครับ ครับ หมู่น้อย หมู่น้อยครับ ออกยายไปครับ แสดงว่าออกตามคันนี่ครับ เห็ดเหลือง พอได้เก็บอยู่ ครับ ออกยายมาฮอดพี่ครับนี่ เหลืองเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ